Concentration from the keeper and a wonderful save.
เฮ้ย เกินไปโอ้โห
So where on earth is this heading?
เดี๋ยว
We're up. Then as the first man readies himself.
มา
We could really do with scoring the first penalty.
โอลิเวอร์ คานครับเจอกับเอ็มบัปเป้ครับซ้ายขวาหรือกลางฮะขวาไม่ทัน ครับ
And he's found the net.
ทันนะครับอ่าฮาแลนด์ครับ ไป โอ้ปัดได้ครับ
And the keeper's come up trumps.
โอ้เปเปอร์ปัดได้เฉย
Oh, that's a super save.
นามสกุลสมพงษ์
ให้ใส่พระใช่ไหมคืออะไรขวา
Chance to pull away here. No, he's fluffed it.
ซ้ายขวา กลางครับ
So, the second man in line.
เอาวีต่อเลยฮะเอาวีต่อเลยวราโฮวิชยิงซ้ายปัดได้ครับโอ้ โหวราโฮวิช
Keeper's read that beautifully.
เอาละครับเลวานดอฟกี้กับโอลิเวอร์คาน
Barcelona looking to extend their advantage.
ครับ ขวา
Oh, no. Scholes will take the third penalty.
ฮอสโก มาห
It's in, too smart for the keeper
นึ่งหนึ่งกลับมาแล้ว comeback มาครับเบอร์นาโดซิวาซ้ายขวากลาง
to take the fourth penalty.
ขวาโอ้กลางสุดยอด
Oh, it's saved pretty much straight at.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอ้าปัดได้อีกแล้ว
Saved! Keeper's done brilliantly.
I think the keeper's done really well to save that, and he deserves a pat on the back from his teammates.
โอ้ปัดได้เฉย
Rodri with the last of the first five penalties.
ซ้ายมาดิปัดหมดปัดหมด
Oh, what a save!
Oh, the keeper's done from the ball and makes a great save.
ลูก นี้ต้องยิงให้เข้า ครับยิงไม่เข้า
Vieira to end it here and now.
ลุยต่อแต่ ถ้ายิงเข้าชนะ เลยครับ เฮ้ยโอ้โหปัดโอ้แล้วชนเสา
No! And there will be more!
ปัดชนเสาออกมา ซ้ายโอ้โหยังไม่จบ
And the keeper knew he was beaten, so what a bonus.
ยัง
Now it is unforgiving. Miss and it could be over.
ขวา
No, he hasn't scored.
มาดิ
A huge spot kick here.
ชาวี ซ้ายโอ้โหปัดได้แล้ว
I saved it!
เกิน ไปไหมตอนนี้เกินไป
That's a lovely stop from the keeper.
ไหมจุดโทษเนี่ย
He's done his teammates proud with that one.
ปัดกันกระจุย กระจาย
Davis is next on this now extended list.
เดี๋ยวเดวี่ยังไง ขวาไอ้กลางรับ ได้มาดิ
Ah, it's a tame penalty straight at the keeper.
มาดิ ซ้ายขวากลางครับ นะยิงตรง
Oh, brilliant. He had to save it, and he did.
โอ้ยอยู่โทษ
I think the tension must have got to him because that went straight into the keeper's arms.
เดือดตอนนี้ ยิงไปแล้ว คนที่แปดนะครับ
And incredibly, we're up to eight.
โอ้โหยังไม่ยังไม่ผ่าน ยังไม่จบเลยครับตอนนี้ครับลุยต่อฮะห้ามเข้าห้ามเข้าห้ามเข้า ขวาไอ้กลางอีก แล้วสวย
Oh, it's saved pretty much straight at him.
กลาง กลาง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 
Well, that was right down the keeper's throat to make in the end.
อ่ะ ลูกนี้เข้า ชนะเลยครับ
So can he do it?
ลูกนี้เข้าชนะเลยนะซ้ายขวาหรือกลางครับ เฮ้ยโอ้โหปัดได้แล้ว
Oh, he saved it!
Well, that's great concentration from the keeper and a wonderful save.
เฮ้ย เกินไปโอ้โห
So where on earth is this heading?
เดี๋ยว
We're up to nine.
โอ้โหปวดหัวเลย วางปัดโอ้ยปัดไม่ โดน
It's in, and the keeper could have done better.
โอ้ย ปัดไม่ทัน
Well, it's never...
มาดิมาดิ
Oh, marvellous!
มาดิมาดิยังไม่
Oh, that was a great strike.
จบ
He just...
Into double figures, this is quite extraordinary.
เอาครับฟันไดฮะ โอ้ซ้าย
He was always looking good there.
Nope.
Nice penalty.
Lest you need reminding, miss this, and it is
เอาหมุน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  โอ้พอได้ยิงเข้าแล้วหมุนเลยเดี๋ยว ยังไม่จบเลยอย่าพึ่ง เดี๋ยวดิ อ้าวคืออะไรเนี่ย เฮ้ยคืออะไรเปิดปินเน็ตเหรอ เปิดปินเน็ต คืออะไรอ่ะเปเปอร์ เดี๋ยวอยู่ดีก็หมุนครับ หรือเรายิงกันเยอะเกินไปฮะยิงกันไปสิบลูกแล้วตอนนี้ฮะ เน็ตหมดเหรอ เน็ตหมด เน็ตหมดเรียบร้อยครับผมจบเกม โอ้โหเรียบร้อย ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวด้วยนะจากนั้นนะ ควรบูลลี่เน็ตยังอ่ะควรบูลลี่เน็ตได้ยังฮะถามจริง ผมควรบูลลี่เน็ตคุณเปเปอร์ได้หรือยังฮะตอนนี้
Two hours later.
ทบทุนมาม่าเดือนนี้
โคตรนานเลย ยูวินก็มาดิ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ